นี่จะเป็นดวงความรักนะคะของชาวราศีพฤษภกันย์มังกรหรือชาวธาตุดินในเดือนกันยายน 2568 นี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีธาตุดินนะคะได้แก่ชาวราศีพฤษภกันย์มังกรและเปิดมาเจอคลิปนี้ในช่วงก่อนวันที่ 30 กันยายน นี่จะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ เรามาดูกันนะคะ คนโสดเนี่ยจะมีโอกาสได้สละโสดไหมความรักความสัมพันธ์ที่คุยกันอยู่ไม่ชัดเจน จะมีโอกาสต่อยอดพัฒนาหรือเปล่า จะมีโมเมนต์หวานๆเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้วหรือไม่ และใครบางคนที่ชาวธาตุดินรอคอยค่ะ อยากให้เขาติดต่อกลับมา จะมีโอกาสได้กลับมาพูดคุยกันไหม วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่ The Golden Tarot มาเล่าเรื่องราวกันค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องของเราด้วยนะคะ ท่านใดก็ตามที่เข้ามาเป็นครั้งแรกเลยฝากกดติดตามกดถูกใจกดบันทึกคลิปนี้ เป็นรายการโปรดเป็นค่าครูให้กันด้วยค่ะ และถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของไพ่กองนี้มันตรงกับสถานการณ์ของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลย แต่ถ้าคุณมองว่าพลังงานนี้ยังไม่ใช่ของคุณ ปัดคลิปนี้ทิ้งไปได้ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะ เอาละมาดูกันความรักของคนโสดนะคะกับชาวธาตุดิน จักรวาลอยากจะบอกว่า The Magician ใบที่2 King of the Pentacles ใบที่3 King of Wands นะคะ จริงๆจะบอกว่ามันเป็นช่วงที่คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักมากนักชาวธาตุดิน เป็นช่วงที่ตัวตนของคุณอาจจะมีโอกาสได้ใช้เวลาเพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองได้เรียนรู้ศิลปะใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ วิชาการใหม่ๆ หรือได้ศึกษาอะไรบางอย่างนะคะ จนพัฒนาตัวเองให้มันเก่งกาจนะ ตัวตนของคุณน่ะในเดือนกันยายนนี้คนโสด แม่หมอรู้สึกว่าตัวของคุณอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องราวของความรักนะคะ มันจะเป็นช่วงที่คุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินความมั่งคั่งมากกว่า แล้วก็ความก้าวหน้าในชีวิตหรือในเป้าหมายอะไรบางอย่างของตัวเองนะคะ สัมผัสได้ว่าชาวธาตุดินยังคงมีความสุขกับการเที่ยว ยังคงมีความสุขกับการได้เรียนรู้อะไรบางอย่างใหม่ๆ และการพัฒนาตัวเองที่ไม่หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนโสดการเงินดีมากนะคะ การเงินจะมาจากสิ่งที่คุณตั้งใจทำนะคะ ถ้าสมมติว่าในช่วงนี้คนโสดยังไม่ได้สนใจในเรื่องราวของความรัก หรือปล่อยมันไปก่อนเนี่ยโห เงินเต็มบ้านนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะมีความสุขกับเงินทองที่คุณหามาได้ คุณอาจจะมีความตั้งใจที่อยากจะเอาตัวเองให้มันมั่นคงก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรื่องราวของความรักมาทีหลังนะคะ แล้วคุณก็อาจจะมีความสุขกับความโสดของตัวเองด้วยนะ ได้ออกไปเที่ยว ได้ออกไปกินนะคะได้ทำงานหาเงินมาเก็บเพื่อตัวเอง ทำอะไรบางอย่างที่มันแบบเหมือนทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น นี่คือพลังงานของคนโสดนะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ในเดือนกันยายนค่ะ โสดแบบปังๆนะคะ โสดแบบหมานๆ โสดแบบรวยๆ โสดแบบติดแกรมนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามาแต่ว่าฉันมีเงิน ฉันดูแลตัวเองได้ ฉันยังมีความสุขกับการได้พัฒนาตัวเองให้มันเก่งมากขึ้นกว่าเมื่อวาน นี่คือลักษณะของคนโสดของชาวธาตุดินค่ะทีนี้มาดูกัน ถ้าคุณเป็นคนธาตุดินที่มีคนคุยล่ะ จักรวาลอยากบอกอะไรกับคนที่อาจจะยังอยู่ในสถานการณ์ของการศึกษาดูใจไม่ชัดเจน The Star นะคะ ว้าว ความสุขอะไรบางอย่างจะเข้ามา 7 เหรียญ คนธาตุดินเขาใส่เปย์อยู่แล้วนะคะ The Chariot และ The Energy Two of the Pentacles นะคะ จากพลังงานเนี่ยมองว่า คนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะ มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันเหมือนความสัมพันธ์จะประคับประคองให้มันก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยชาวธาตุดินอาจจะมีการพาคนรักไปเที่ยว ชวนคนคุยเดินทางไกลอาจจะไปนอนดูดาวก็ได้นะ ไปรับแสงแดดสายลมนะคะ ไปชมน้ำตกชมวิวชมภูเขาชมธรรมชาตินะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอาจจะมีการเดินทางไกลเพื่อให้เราได้เรียนรู้ เพื่อให้เราได้ใกล้ชิด เพื่อให้เราประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ขอใช้คำว่าค่อยๆเติบโตนะคะ เขาอาจจะไม่ได้หายไปเลยซะทีเดียวนะคะ คุณกับเขาจะมีความต่อเนื่อง ความสัมพันธ์มันจะมีแนวโน้มในการก้าวหน้าพัฒนามากขึ้น คุณจะเห็นได้เลยว่าคนรักของคุณกล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะใส่ใจกับคุณมากขึ้นกว่าเดิม เราจะได้รู้จักกันอย่าง ลึกซึ้งมากขึ้น นะคะ ความสัมพันธ์จะค่อยๆดำเนินไปอย่างช้าๆ แต่ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าความรักครั้งนี้มันมีความหวังอะไรบางอย่างอยู่ มันมีโอกาสที่เราจะพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันเติบโตมากกว่านี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นโมเมนต์อะไรบางอย่างดีๆ ที่คุณกับเขาจะได้ประคับประคองจับมือและก้าวหน้าไปด้วยกันค่ะ ดังนั้นสำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์นี้จะยังคงทรงๆอยู่นะคะเราก็จะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับในเดือนกันยายนนี้ด้วย ถ้าคุณกับหวานใจคุยกันเป็นปกติ แม่หมอมองว่ามันจะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะยังคงมีความก้าวหน้านะคะ เราจะค่อยๆเปิดเผยตัวตน เราจะค่อยๆเปิดใจในการพูดคุยนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวหรือเดินทางไกลด้วยกันทั้งคู่นะคะ บางท่านอาจจะมีการพาคนคุยของคุณไปชมนกชมไม้กินลมชมวิวอะไรก็ว่าไปนะ ทีนี้มาดูกันในเรื่องราวของคนมีคู่บ้างค่ะ คนมีแฟนแล้ว คนมีหวานใจแล้วจะเป็นยังไงสำหรับในเดือนนี้ King of Wands Page of the Pentacles Two of Wands The Hermit ในช่วงนี้ความรักของคนมีคู่แล้วไม่ค่อยหวานแหววเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนต่างฝ่ายต่างงานยุ่ง บางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่คนรักของคุณอาจจะต้องเดินทางไกล เช่นตัวของเขาต้องไปเรียนต่อ ต้องไปต่างประเทศ ต้องเดินทางไกลไปทำงานนะคะ ต้องเหมือนกับมีเหตุอะไรบางอย่างที่ต้องเดินทางไกลไปจากคุณ ทำให้เรากับเขาอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน หรือบางท่านต่างฝ่ายต่างทำงาน ต่างฝ่ายต่างโฟกัส ในเรื่องราวเป้าหมายของตัวเองในอะไรบางอย่าง มันจนทำให้ความรักมันอาจจะเงียบนิดนึงนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ เรายังคงมีการมองเห็นกันอยู่ เรายังคงมีการพูดคุยกันอยู่นะคะ แต่คนรักของคุณหรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้ อาจจะต้องมีเหตุที่ต้องเดินทางไกล เพื่อไปทำงาน เพื่อไปทำธุระ เพื่อไปเคลียร์อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเกิดความรู้สึกเหงาๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ และดูแล้วคนรักอาจจะนำทรัพย์สิน นำข่าวดีทางด้านการเงิน หรือนำโชคลาภก้อนเล็กๆอะไรบางอย่าง มาให้กับคนมีคู่ด้วยนะคะ นี่คือพลังงานนะ แม่หมอมองว่ามันจะมีข่าวดีทางด้านการเงิน หรือจะมีโอกาสอะไรบางอย่าง ที่จะรับของมีค่าจากคนรักหรือหวานใจ ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายทำงาน ต่างฝ่ายต่างเติบโตนะคะ มา ดูกันในเรื่องราวของคนที่รอรักเก่าค่ะ คนรอรักเก่านะคะ ถ้าคุณเป็นคนธาตุดินจะเป็นยังไง Two of Cups The World 4 ไม้เท้า ในเดือนนี้ได้คืนดีกันแน่นอนนะคะ บางท่านจะมีโอกาสที่จะได้หันหน้ากลับมาพูดคุยตกลงปรงใจบางท่านที่ย้ายเก็บข้าวเก็บของออกไปจากบ้านกันแล้ว มันจะมีโอกาสอะไรบางอย่างที่ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมากขึ้นที่ความสัมพันธ์มันมีความสุขนะคะ ถ้าคุณนะคะรอคอยการติดต่อจากใครคนใดคนหนึ่งที่คุณอาจจะรู้สึกนึกถึงและคิดถึง โดยเฉพาะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นทางไกลไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ แม่หมอรู้สึกว่าใน 4 สัปดาห์ที่คุณได้เปิดมาเจอคลิปนี้ มันจะมีโอกาสกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ให้สูงสุดนานสุดๆเลยอาจจะอยู่ในช่วงไม่เกิน 2 เดือนนะคะ กับการที่คุณรอคอยใครคนใดคนหนึ่ง แล้วมันจะเป็นจังหวะของโชคชะตา มันเป็นจังหวะของชีวิตที่คนคนนี้จะเข้ามาแล้วเราอาจจะได้พูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ นั้นจึงมองว่าคนที่รอรักเก่ามันมีโอกาสมีความสุข หรือถ้าคุณรอใครบางคนติดต่อกลับมา มองว่ามันจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ฟ้าจะเป็นใจ จังหวะของชีวิตจะเป็นใจให้ได้กลับมาคืนดีกันนะคะ นี่คือ energy พลังงานความรักของชาวธาตุดินค่ะ ในเดือนกันยายน 2568 ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ energy นี้ ความสัมพันธ์นี้เป็นของคุณ มันตรงกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังเจออยู่ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยค่ะ หรือสำหรับท่านใดอยากเจาะลึกค่ะ อยากจะรู้ลึกๆเลย เขาคิดยังไงกันแน่ เขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไงเกี่ยวกับการมีหรือไม่มีคุณ เขาอยากบอกหรือสื่อสารอะไรกับคุณบ้าง สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้มาได้เลย สำหรับแบบพิมพ์คุณลูกดวงจะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมงค่ะ สำหรับแบบโทรจะมีคิวว่างในวันถัดไปนะคะ ยังไงขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ